สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับอิงกันอีกแล้วค่ะ วันนี้อิงจะมาแจกบ้านคุโรมินะคะ ไหนใครรอบ้านคุโรมิบ้าง วันนี้นะคะก็จะมาแจกแล้วนะคะ เครดิตอยู่ตรง หน้าจอที่ซ้อนทับกับไอดีเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็บ้านนี้เป็นของพี่ฝนนะคะ ทุกคนขอดูดิ น่ารักมากเลยอะ เขาก็จะต่อเติมเป็นบ้านผู้ชายนะคะ แล้วก็จะต่อเติมเป็นบ้านแบบข้างบนนะคะ นี่สวยแบบสวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยอิงจะมาแจกบ้านคิตตี้คิดใจนะคะ ทุกคนดูไฟสวยมากแล้ว อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะคะ น่าจะเป็นพรมเนาะ แล้วก็มีหัวคุโรมิอยู่ตรงพื้นนะคะ ตัวนี้นะคะก็คือชั้นแรกนะ ก็จะมีเป็น ตู้หนังสือเจกันทีวีอะไรอย่างนี้นะคะ แบบเป็นห้องนั่งเล่น มีโซฟานะคะ แล้วก็มีเป็นโต๊ะทำงานรูปคุโรมินะคะ แบบนี้เลยนะคะ ทุกคนก็สวยมากเลย ผนังเป็นดาวสีขาวสวยมาก ต่อมานะคะก็จะเป็นชั้นที่สองนะคะ ทุกคน เป็นแบบชั้นไฮไลท์ของเรานั่นเองนะคะ นี่ค่ะทุกคนก็จะมีเป็นหัวกะโหลกนะคะ ทุกคนอยู่ตรงนี้ด้วย แล้วก็จะเป็นเตียงคุโรมิแบบนี้เลยนะคะ น่ารักมาก สีม่วงคือแอบแสบตาเหมือนกันนะคะเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นพวกตู้ชั้นต่างๆนะคะ ทุกคนนี่ แล้วก็มีเป็นนี่เลยค่ะ โต๊ะแต่งหน้า แล้วก็มีผนังเป็นลายคุโรมิ แล้วก็มีแอร์ มีเครดิต แล้วก็นี่นะคะ มีแบบของกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะคะ แบบประดับ ตกแต่งนะคะ อยู่ตรงหัวนอนด้วย น่ารักมากๆเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็ตรงนี้นะคะก็ เหมือนจะเป็น หูคุโรมิ แล้วก็ตาสัญลักษณ์คุโรมินะคะ ก็จะเป็นโครงกระดูกหัวนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนแบบรีวิวง่ายๆนะคะสำหรับบ้านคุโรมินะคะ ทุกคนสวยมากๆเลย ใครจะนำไปใช้ก็ให้เครดิตพี่ฝนเขาด้วยนะ เขาด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ วันพรุ่งนี้เนี่ย อิงจะมาทำบ้านคิตตี้ให้ดูนะคะ ถ้าอยากให้บ้านคิตตี้นะคะมา อยากให้อิงรีวิวบ้านคิตตี้ ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ กด Subscribe คลิปนี้เยอะๆเลยนะคะ เพราะว่า พอถึง 200 subscriber นะคะ อิงจะได้ทำ Q&A ให้ทุกคนนะ แล้วถ้าอยากให้ไปรีวิวบ้านใครบ้านตัวเองหรืออะไรนะคะ หรือทำคลิปเกี่ยวกับอะไรในเกมซากุระก็สามารถคอมเมนต์มาได้เช่นกัน ถ้าเกิดว่าอยากให้รีวิวบ้านคิตตี้ก็คอมเมนต์มาได้เลย รีวิวอะไรต่างๆนานา อิงก็รีวิวให้หมดเลยนะ ยังไงก็อยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็เม้นได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ